นาย6 โมงแล้ว ต้องไปโรงเรียนแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย กำลังนอนหลับสบายเลย ไม่อยากลุกออกจากเตียงเลยอะ คือกำลังแบบมีความสุขอยู่อะ แต่มันก็ต้องลุกแล้ว เพราะว่ามัน6 โมงแล้ว เราต้องรีบไปเตรียมตัว อาบน้ำ แล้วก็รีบไปโรงเรียน สบายใจ อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย สดชื่นดีเหมือนกันนะเนี่ย วันหยุดเนี่ยเราไม่เคยได้อาบน้ำเลย เพราะว่าก็ขลุกตัวอยู่บนที่นอนอย่างเดียวนั่นแหละ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว พร้อมไปโรงเรียนแล้ว แต่เวลายังเหลืออีก 5 นาที งั้นเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรในโซเชียลบ้าง ว้าว วันนี้มีข่าวดาราคนนี้อย่างนั้นเหรอ อะไรนะ นอกใจแฟนที่คบกันมา 10 ปี โอ้โห ตอนนี้ทำได้ไงเนี่ย แล้วดาราคนนี้เป็นดาราที่ฉันชอบด้วยสิ ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะ ผิดหวังชะมัดเลยอะ แต่สิ่งที่สนุกกว่าในโซเชียล สนุกมากกว่าการดูข่าวซุบซิบดารา ก็คือการส่องคนที่แอบชอบนี่แหละ ขอส่องหน่อยนะว่า เธอทำอะไรอยู่นะ พี่ของฉันโพสต์อะไรบ้างนะ เมื่อวานก็เห็นสตอรี่ กินมาม่าอร่อยเลยอะ มาม่าเกาหลีรสเดียวกับฉันเลย เราชอบอะไรคล้ายๆกันจริงๆนะเนี่ย อยู่ห้องเดียวกันแท้ๆ แต่ก็ไม่กล้า แม้แต่จะทักคำว่าสวัสดีด้วยซ้ำอะ ดูสิว่าวันนี้โพสต์อะไรบ้างนะ <gasps> นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย เขาขึ้นสถานะกับใครอะ คนนี้เนี่ย ฉันไม่คุ้นเลยอะ สงสัยไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซ แถมรูปโปรไฟล์ก็ยังเป็นรูปปิดหน้าอีก ใครจะไปจำได้ แต่ดูก็รู้แล้วว่าสวยอะ ต่อให้ปิดหน้าก็รู้ว่าสวย ไม่นะพี่ พี่มีแฟนซะแล้วอะ แอบชอบเขามัวแต่จ้อง ไม่ยอมทำอะไรสักอย่าง ตอนนี้เป็นไงล่ะ เขามีแฟนเรียบร้อยแล้ว อยากกินมะม่วงมากๆไม่สอย ตอนนี้มดแดงแย่งไปกินเรียบร้อยแล้วค่ะ จบเลย ช็อกโกแลตรูปหัวใจ ที่อุตส่าห์จะเอาไว้ไปสารภาพรักกับพี ก็คือจบ ไม่ได้เอาไปให้เพราะว่าเขามีแฟนแล้วอะ แต่ก็นะ ต่อให้คนที่เราแอบชอบจะมีแฟน แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป เราก็ต้อง ไปโรงเรียนเหมือนเดิม ถึงปากจะบอกว่าโอเค แต่ในใจก็พังสลาย ฉันว่าฉันต้องทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีแล้วหรอมั้งเนี่ย เอ๊ะ นี่มันร้านตัดผมนี่นา ร้านนี้เป็นร้านที่แพงมาก แต่ได้ยินมาว่าเขาตัดดีมากเลยนะ ฉันน่ะยังไม่เคยลองทำทรงผมใหม่ๆเลย ฉันว่าฉันจะทำทรงผมใหม่ๆดีกว่า ฉันว่าฉันตอบผมดีกว่าไหม จะได้สวยขึ้นแล้วก็ จะได้ลบล้างความเศร้าภายในใจลงบ้างนะ เพราะขืนฉันไม่ทำอะไรไปเนี่ย ฉันก็คงต้องรู้สึกเศร้าเสียใจไปตลอดชาติแน่ๆ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการที่จะทำผมนะคะ ขอเป็นผมยาวสวยๆนะคะ แพงหูฉีกเลยนะเนี่ยสำหรับเด็กมัธยมที่มีเงินไม่เยอะอะ ขอให้มันรอดปลอดภัย <gasps> ได้แล้วทรงนี้เนี่ยนะ ก็เท่ไปอีกแบบนึง ขอบคุณนะคะ สีผมหนูนี่คือแบบชมพูจะจัดเลยอะ ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ดีใจนะครับที่น้องชอบอ่ะ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าน้องอาจจะไม่ชอบซะอีกนะ แต่น้องตาถึงมากเลยนะครับที่ชอบมันน่ะ
ค่ะ หนูก็เกือบไม่ชอบเหมือนกัน พอดีมันชมพูไปหน่อย แต่ก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงจากลุคเดิมได้อยู่นะ จากสาวหวานก็กลายเป็นสาวเท่ แต่ก็ยังคงความหวานอยู่ด้วยสีผมสีชมพู รอให้พีได้เห็นทรงผมทรงนี้ก่อนเถอะ แล้วจะเสียดายฉัน เฮ้ย บ้า คิดอะไรวะเนี่ย เขาแทบจะไม่มองฉันเลยด้วยซ้ำ แล้วก็แทบจะไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำ เขาจะมาคิดแบบนั้นได้ไงล่ะ เฮ้ย แกเนี่ยนะ คิดเข้าข้างตัวเองอีกละ น่าเบื่อจริงๆเลย ว้าย คนเต็มเลยอะ วันนี้ลืมไปเลยว่าเป็นวันวาเลนไทน์ แล้วเราก็จะเอาอันเนี้ย ไปให้กับ เขาอะ แต่เขาดันมีแฟนแล้วอะ ฉันก็ไม่รู้จะให้ใคร
นี่แกรู้หรือยังอะ
รู้แล้วล่ะ ถ้าแกจะหมายถึงเรื่องที่พีคบกันกับผู้หญิงปริศนา ฉันรู้แล้ว เขามีแฟนแล้ว ฉันรู้แล้ว ไม่ต้องมาย้ำ
เปล่าไม่ใช่ซะหน่อย ฉันหมายถึงว่าเรื่องที่เลิกกันกระทันหันน่ะ
เลิกกันกระทันหัน หมายความว่ายังไงเหรอ
ก็เลิกกันแบบสายฟ้าแลบของคู่รักอย่างพีแล้วก็หญิงสาวปริศนาไง เพิ่งขึ้นสถานะกันเมื่อวาน วันนี้น่ะเลิกกันแล้ว แปลกมากเลยนะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะ แต่ข่าวลือหญิงปริศนาคนนั้นก็คือ ผู้หญิงในโรงเรียนนี่แหละ เหมือนจะชื่อว่ามัทฉะ ผมสีเขียวๆ ผมยาวน่ะ
เอ๊ะ นั่นมันผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอ
แกอย่าไปมองนะ ก็แค่คนเขาลือกันน่ะ สันนิษฐานว่าน่าจะใช่อะนะ เพราะว่าเขาก็ทั้งเป็นดาวโรงเรียนแล้วก็สวยด้วย เป็นเน็ตไอดอลเป็นดาว TikTok ฉันว่าน่าจะใช่แหละ พีน่าจะชอบแบบนั้นน่ะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมว่าถึงเลิกกันได้อะนะ
อ้าวที่อย่างนี้ตอนนี้พี่ก็โสดแล้วสิ
ใช่โสดแล้วล่ะ แกก็อยากทำอะไรก็ทำนะ ฉันรู้ว่าแกเตรียมเค้กช็อกโกแลตมาให้เขาด้วย
ไม่ใช่เค้กซะหน่อยนะนี่มันเป็นแบบว่าคุกกี้เป็นช็อกโกแลตที่มันบางๆแค่นั้นเอง นี่พีฉันมีอะไรจะให้น่ะ Happy วันวาเลนไทน์นะ
ขอบใจเธอมากเลยนะ ฉันกำลังเศร้าอยู่พอดีเลย อยากกินอะไรหวานๆน่ะ
อืม นายก็สู้ๆนะ
โอเค
เธอแอบชอบพีอย่างนั้นเหรอ
แฟนเก่าของฉันน่ะเธอรู้ได้ยังไงอ่ะ